สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจร้าน Projector หนึ่งร้อยแปด ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะทางนโมนะคะจะมาพูดถึงนะคะ เรื่องความแตกต่างระหว่างโปรเจคเตอร์พกพานะคะ หรือ portable projector และโปรเจคเตอร์สำหรับใช้งานทั่วไปในออฟฟิศนะคะ หรือในห้องเรียนนะคะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะข้อดีข้อเสียนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้ทางน้องโบ๊ทนะคะจะพูดให้ฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ใช้บางท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าโปรเจคเตอร์แต่ละแบบนั้นใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งบางท่านได้ซื้อ portable ไปนะคะ แต่เอาไปใช้งานในออฟฟิศก็คือไม่ตอบโจทย์ บางท่านก็แจ้งว่าอ่านภาพไม่ชัดถึงขั้นใช้งานไม่ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ทางน้องมดนะคะ จะให้คำตอบให้กับเพื่อนๆ และผู้รับชมทุกท่านนะคะ ในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ใช้งานให้เหมาะสมค่ะเรามาดูอันดับแรกกันเลยนะคะดีไซน์และการพกพานะคะ ซึ่งโปรเจคเตอร์แบบพกพานั้นนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กนะคะ น้ำหนักเบานะคะ บางแบรนด์ก็แถมกระเป๋าเล็กๆ ใส่มาให้รักด้วยค่ะแล้วก็นะคะมีแบตเตอรี่ในตัว สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะ แบบไม่ต้องใช้ปลั๊กก็ได้เช่นกันค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือใช้งานง่ายนะคะ เสียบปลั๊กปุ๊บก็คือมีระบบปฏิบัติการในตัวนะคะ ก็คือสามารถเล่นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบใช้ประจำออฟฟิศนะคะ ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ เหมาะแก่การวางประจำที่หรือแขวนบนเพดานนะคะ ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ซึ่งต้องการพึ่งพากระแสไฟตลอดเวลานะคะ นั่นก็คือการเสียบปลั๊กตลอดเวลาค่ะข้อต่อมานะคะก็ได้เรื่องความสว่างนะคะ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างครบครันมากกว่าโปรเจคเตอร์ portable ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ก็สรุปว่าโปรเจคเตอร์ portable นะคะ ชนะขาดในเรื่องการพกพาและดีไซน์ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของความสว่างนะคะหรือ brightness นะคะ ที่เรารู้จักกันในค่า ANSI lumen นะคะ ซึ่งโปรเจคเตอร์แบบพกพานะคะ ความสว่างจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ANSI lumen นะคะ หรือบางแบรนด์ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ANSI lumen นะคะ แล้วแต่เทคโนโลยีของแบรนด์นั้นๆนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การใช้ดูหนังในที่แสงน้อย จะทำให้ประสิทธิภาพของภาพนั้นออกมาได้ดีมากเลย และถ้าเปิดไฟในห้องนะคะ ก็จะทำให้ภาพซีดลงนะคะ ซึ่งแล้วก็ทำให้ความละเอียดดู drop ลงชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และในโปรเจคเตอร์ออฟฟิศนะคะ ซึ่งหลักๆก็จะมีความสว่างอยู่ที่ประมาณ สามพัน ANSI lumen จนถึง ห้าพัน ANSI lumen นะคะ ซึ่งมันก็มีหลาก rate ค่าความสว่างนะคะ ซึ่งสามารถสู้แสงในห้องประชุมหรือว่าในห้องเรียนได้ดีกว่าโปรเจคเตอร์ portable เหมาะแก่การ present งานนะคะ หรือว่าการเรียนการสอนหรือประชุมในบริษัทนะคะ ถ้าเกิดในเรื่องความสว่างนะคะ สรุปได้เลยนะคะว่าข้อดีข้อเสียนั้นก็คือโปรเจคเตอร์แบบใช้งานในออฟฟิศนะคะ หรือโปรเจคเตอร์ทั่วไปนั้น ชนะขาดในเรื่องนี้แน่นอนค่ะสามนะคะ เรื่องความคมชัดนะคะ แล้วก็คุณภาพนะคะ มาที่โปรเจคเตอร์ portable นะคะโปรเจคเตอร์พกพานะคะ ความละเอียดจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด ร้อยยี่สิบถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ ในปัจจุบันนะ และก็เหมาะแก่การดูหนังฟังเพลงหรือเล่นใน YouTube นะคะเรื่องในเรื่องสีสันนะคะ อาจจะทำได้สู้เท่าตัวใหญ่ ๆ ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากมีระบบภายในนะคะ เทคโนโลยี panel อะไรที่ขนาดแตกต่างกันนะคะ ส่วนโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานในออฟฟิศนะคะ แน่นอนว่าความละเอียดขั้นต่ำนะคะ จะอยู่ที่ตัว เอ็กซ์ จี เอ จนถึงขั้นไปถึง โฟร์ เค เลยค่ะ ในบางรุ่น เรื่องสีสันและค่า contrast นะคะ ก็คือค่อนข้างทำได้ดีกว่าตัวโปรเจคเตอร์ Portable มากกว่าพอสมควรค่ะ และให้ความคมชัดนะคะในเรื่องการเสนองานนะคะ หรือว่าตารางนะคะ ก็จะทำได้ออกมาดีกว่าตัวโปรเจคเตอร์ Portable นะคะ เนื่องจากความสว่างนะคะ แล้วก็ความสว่างเยอะเราก็จะเห็นเม็ดพิกเซลที่มันชัดขึ้นกว่าตัว Portable เยอะนะคะ และในเรื่องนี้นะคะ คิดว่าโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานในออฟฟิศนะคะ เรื่องความคมชัดนะคะ หรือรายละเอียดชนะขาดโปรเจคเตอร์ Portable แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องระบบเสียงนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะโปรเจคเตอร์พกพานั้นนะคะ จะมาพร้อมทั้งระบบเสียงและลำโพงที่ดีกว่าโปรเจคเตอร์แบบทั่วไป ซึ่งบางรุ่นนะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ From Movie นะคะ รุ่นนี้นะคะลำโพงทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ในทุกรุ่นเลย ซึ่งระบบเสียงนะคะ ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อ entertainment สำหรับดูหนังหรือว่าความบันเทิงโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ เรื่องเบสเรื่องอะไรนุ่มนวลกว่าแน่นอนค่ะลำโพงสำหรับโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะคะ เสียงมันจะออกแบบมาเพื่อใช้งานได้อย่างเดียว เสียงฟังชัด แต่แต่ไม่ได้มีความนุ่มนวลหรือเบสอะไรเลยค่ะ วิธีแก้มีอย่างเดียวก็คือนะคะ สามารถซื้อลำโพงเสริมต่อออกภายนอกได้เลยค่ะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพนั้นดีกว่ากันเยอะเลยค่ะ สรุปเรื่องลำโพงนะคะ ตัว Portable Projector นะคะ ก็คือทำออกมาได้ดีกว่าและชนะขาดมากกว่าค่ะ และ ห้า นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องการเชื่อมต่อและฟีเจอร์นะคะ ซึ่งโปรเจคเตอร์แบบพกพานะคะ ก็จะมีทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth นะคะ ซึ่งมาให้เพื่อรองรับในการต่ออุปกรณ์ภายนอก เช่นสามารถส่งเสียงใช้เป็นลำโพงได้นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi นะคะ ไว้สำหรับเล่น Android ในตัวนะคะ โดยไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่โปรเจคเตอร์ Portable นะคะ ก็จะมี Android มาให้ในตัวแทบจะทุกตัวเลยนะคะ เพราะเนื่องจากอ่า Android ที่แถมมาให้อ่ะมันก็จะเป็นจุดขายของโปรเจคเตอร์ Portable ทุกรุ่นค่ะ ซึ่งใน Android นั้นก็จะมีแอปฟีเจอร์หลักๆ ก็คือ YouTube Netflix แล้วก็ช่อง Amazon Prime หรือว่าช่องแอปพลิเคชันสำหรับดูหนังชั้นนำอื่นๆด้วยสำหรับโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานออฟฟิศนะคะอ่าก็จะไม่ค่อยมีฟีเจอร์ด้านระบบปฏิบัติการที่มี Android ในตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพอร์ต วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า Audio นะคะ ที่จำเป็นต่อการใช้งานหลักๆมากกว่าค่ะ และก็รองรับในการใช้อุปกรณ์นะคะโน้ตบุ๊กและก็ device ต่างๆ ที่เหมาะสมกับห้องประชุมหรือห้องเรียนนะคะ และฟีเจอร์ smart นะคะ ก็จะสู้ตัว Portable Projector ไม่ได้นะคะ ซึ่งรองรับได้ มากกว่าตัวโปรเจคเตอร์สำหรับ present งานในออฟฟิศนะคะ สรุปนะคะตัว portable projector นะคะก็จะเหมาะสำหรับใช้งาน entertainment มากกว่าที่จะใช้งานจริงจังในด้านการประชุมนะคะ ส่วนในเรื่องราคานะคะ ตัวโปรเจคเตอร์ portable นะคะก็จะมีหลายราคานะคะ ก็ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันต้นๆสองพันต้นๆยันไปถึงอ่าถึงสามหมื่นกันเลยค่ะ แล้วแต่แบรนด์แล้วก็เทคโนโลยีหลอดภาพต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น แอล อี ดี กับหลอดภาพชนิดเลเซอร์นะคะ ซึ่งหลอดภาพชนิดเลเซอร์ก็ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าตัวที่เป็น แอล อี ดี ค่ะ ส่วนโปรเจคเตอร์สำหรับใช้งานออฟฟิศนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปจนถึงหลักแสนเลยค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสเปคนะคะ แล้วก็ความแตกต่างของระบบนะคะ แล้วก็คุณภาพของภาพค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เน้นพกพาสะดวกนะคะ หรือว่าไปสถานที่ต่างๆนะคะว่าจะออกแคมป์นะคะ ดูหนังนอกบ้านนะคะ หรือทำคอนเทนต์ข้างนอกนะคะอ่าเจ้าตัว portable นะคะ ก็จะเหมาะกว่านะคะ และสะดวกกว่าค่ะ แต่ถ้าคุณเน้นใช้งานในออฟฟิศนะคะ หรือว่าดูหนังหรือฉายจอใหญ่นะคะ ในพื้นที่ที่มีแสงรบกวนเยอะนะคะ ก็แนะนำให้ใช้โปรเจคเตอร์ห้องประชุมจะดีกว่าค่ะ ซึ่งมันก็จะได้เปรียบทั้งเรื่องความสว่างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของภาพที่ออกมาดีกว่านั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานนะคะของคุณนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการให้ช่วยเลือกนะคะ แล้วก็คุ้มค่างบประมาณ คุ้มค่าที่สุด แล้วก็คุ้มค่ากับงบประมาณของเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถแจ้งทางเราหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับทาง ไลน์ แอดหรือว่าโทรสอบถามกับทางร้านเราให้ได้นะคะ ซึ่งทางเรานะคะจะจัดอันดับนะคะ งบประมาณที่เหมาะสมแก่เพื่อนๆทุกท่านให้ได้เลยค่ะ และแล้วนะคะทางนบนะคะขอจบคลิปอธิบายสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย